ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นไอเดียสั้นๆของการซ่อมหลอดไฟ LAMPTAN เป็นหลอดไฟเพดานนะครับ กรณีที่คุณใช้มานานๆนะครับ ถ้าเกิดหลอดไฟเสียจริงๆ แล้วหลอดไฟ LAMPTAN เนี่ย ข้างในหลอดไฟจะเป็นแบบนี้ จะมีไส้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกรอบเฟรมเท่านั้นเอง ด้านหลังเนี่ยแขวนกับเพดานนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เอาไว้ปิด คุณสามารถถอดออกมาแบบนี้ได้นะครับ ท่านใดที่ติดเองก็น่าจะพอทราบดีอยู่แล้ว ของผมใช้งานมาเป็นระยะเวลา สอง ปีนะครับ ก็หลอดเสื่อมขาดไปเฉยๆ ก็เลยซื้อแผงด้านข้างมากรอบเนี่ยนะครับ มาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งมันจะไม่ตรงล็อกนะ แต่ว่าแผงใหม่เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กดูดแปะไว้เฉยๆ แรงแม่เหล็กก็เพียงพอในการดูดนะครับ ผมไม่ได้ติดกาวสองหน้าด้วยซ้ำไป ตอนนี้แปะแม่เหล็กเอาไว้เฉยๆเนี่ยครับ มันจะดูดอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแรงยึดเพียงพอกับการใช้งานก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบริเวณที่เป็นตัวครอบเนี่ยครอบอยู่แล้ว ถ้ามันหลุดมันก็หลุดอยู่ในตัวครอบ แต่จริงๆแล้วน้ำหนักไม่น่าหลุดนะ เพราะว่าแม่เหล็กมันก็แรงพอสมควรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีสายไฟออกมา ผมก็เอาสายไฟตรงนี้ที่ออกมาตรงนี้นะครับ มาเชื่อมกับตัว C ที่ผมใช้ทูย่าแล้วก็เชื่อมกับไฟบ้านเนี่ยสองเส้นนี้ อุปกรณ์เดิมพวกข้อต่อเดิมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เป็นไอเดียง่ายๆในการซื้อ ผมจะใส่ลิงก์ของหลอดแบบเนี้ยไว้ใต้คลิป สามารถสั่งซื้ออุปกรณ์รุ่นเดียวกันกับที่ผมใช้นี้ได้เลย มันเป็นขนาดที่ใกล้เคียงเดิมมากๆนะครับ แล้วไม่ต้องขันน็อตเข้าที่เดิมด้วยนะ แค่แปะแม่เหล็กแค่นี้ก็อยู่แล้ว ซ่อมได้ง่ายๆด้วยงบประมาณเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อทั้งโคมเนี่ย ซื้อที่ร้านดังๆ Home Pro อะไรพวกเนี้ยมันก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งโคมก็ได้ เปลี่ยนแค่ไส้หลอด แอล อี ดี กลมแบบนี้ก็เพียงพอนะครับ ถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ จะสว่างเพิ่มขึ้น หลังจากที่เราปิดฝาครอบเข้าไปแล้วก็จะสว่างมากๆกับ สามสิบหก วัตต์นะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือทำไม่ได้ทำไม่เป็นก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ